โอ้
อ่ะมันเป็นอ่า
สาธุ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 เด้อ
อ้าวมื้อนี้ ผู้ใดมาอาศัยบอกเพิ่นผู้ใดมาอาศัย
มื้อนี้ พรภิรดี
เออ
ถือว่า เป็นลูกศิษย์ลูกหาแต่สิยี่สิบปีแล้ว
<laughs>
มื้อนี้มีโอกาสได้มาหาครูบาอาจารย์ หรือ หรือ ที่เรานับถือก็คืออาจารย์ใหญ่ มื้อนี้ ได้มีโอกาสเวียนมาหากัน
มามาแนวใดมาแนวใด
มาเฮ็ดซิงเกิลใหม่
มาเฮ็ดเพลงใหม่
จ้า แล้วก็
เออ
มื้อนี้สิมาอาศัยครูบาอาจารย์ใหญ่ ผู้ที่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างพาแปลงตั้งแต่ อ่า
หลายปีแล้วเนาะเออเดี๋ยวนี้เออ
หลายปี น้อยใจแม่ย่าแฟนเก่าสารคาม
<laughs>
คืออัลบั้มเก่าๆแม่นเบิดเลย
เออ เออ
ปีนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีแล้วก็เป็นโอกาสดี
อืมอืม ดีดี
น้องนุ่งลูกหลานได้วกมาหาวนมาหาเวียนมาหา
อืม มีผู้ใดแน่เอาไล่ไล่แต่ทางนี้มาเอา
ครับผม ซอ เกษตรวิสัยกับลูกศิษย์เก่าแก่คือกันแต่โบราณมื้อนี้ก็มีโอกาสได้เขียนผลงาน
เออ เป็นนักร้องพร้อมนักเขียนพร้อม
นักร้อง นักเขียนพร้อมมื้อนี้ก็
เขียนเขียนเพลงให้พรบ่
ครับเขียนเพลงซิงเกิลนี่แหละครับให้พี่พรนี่แหละครับก็อยากมาขอความสำเร็จความ
เออเออเออ เออดี เออดีดีดี
อ่าโด่งดังจากเรื่องเรียนครับครูครับ
ดีดีอ่าอ่าวันนี้น้องลูกชายนี่ผู้ใดชื่อว่าจั่งใด
ครับผม
ดัง
เต้ เต้ อรรถชัย เพชรลำเพลินครับ
ๆอ๋อเตอัธชัย
มาขอครับ มาขอฝากตัวเป็น
เต เออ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 ดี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 บาดนี้ผู้ขวามือนี่เด้บาดนี้
ลูกศิษย์เป็นลูกเป็นหลานของอาจารย์นี่แหละครับ
<laughs> ครับถือว่ามื้อนี้ ผมผู้ใหญ่บ้านสายจวด
เออเออ
<laughs> มานะชัยนี่แหละ
เออ
ซึ่ง ก็เคยมาร่วมงานกับอาจารย์ตั้งแต่พร้อมกันกับแม่พรพู้นล่ะตั้งแต่อยู่
หลายโดนแล้วเนาะ
หลายรุ่น
อืม
มื้อนี้ดีใจ
ยังคือเก่าอยู่เด้เนี่ย
มาฮอด มาฮอดมาถึง
เออ หน้าหน้าตายังคือเก่าอยู่
มื้อนี้ก็พา ครับผมอาจารย์ก็คือกันนี่ล่ะ
เออยังเป็นหนุ่มเป็นเออ
เอามื้อนี้มีมาลัยเนาะถือว่ามา
อืม
ถือว่ามื้อนี้เรามาครอบครูเรามา
ครอบครู
อืมอืมอืม
ถือว่ามื้อนี้มาขอบารมี มาขอความเจริญ
ความสำเร็จนั่นล่ะ
มาขอความสำเร็จ มาขอทุกสิ่งทุกอย่างนำอาจารย์ อาจารย์ก็ให้ความรู้ไปหลายอย่าง ซึ่งให้น้องนุ่งลูกหลานเราไป เอาไปทำมาหากินหรือเอาไปดัดแปลงปรับปรุงในสิ่งที่เราขาดหายไป
อืม อืมอืม บ่เป็นหยังอ่ะก็ดี
พวกเราทุกคนอยากเป็นเพชร
อืม
ซึ่งอาจารย์ก็แนะนำว่า
มันเป็นอยู่แล้ว
ถ้าอยากเป็นเพชร
มันเป็นอยู่แล้วบ่บ่บ่แม่นว่าหมวดเจ้าอยากเป็นเด้ หมวดเจ้าน่ะมันเป็นอยู่แล้วเข้าใจบ่คนที่เป็นศิลปะหมอลำเนี่ยนะคนที่เป็นความว่าคนที่เป็นหมอลำเนี่ยมันบ่แม่นเป็นกันได้ง่ายๆ คำว่าหมอลำมันอยู่ในสายเลือดของหมวดเจ้า แต่ว่าหมวดเจ้าน่ะเป็นอยู่แล้วเข้าใจบ่ เป็นหมอลำอยู่แล้วเป็นศิลปินอยู่แล้วเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษอยู่แล้วแต่บางครั้งเนี่ยความเข้าใจในพื้นฐานเนี่ยมันยังมันยังบ่นิ่งเข้าใจบ่มันยังบ่นิ่งมันยังมันยังขุดขุดความเป็นศิลปินรากเหง้ายังยังยังบ่ทันรู้จักว่าเจ้าของเฮ็ดอีหยังยังว่ายังบ่ทันรู้จักว่าเจ้าของเป็นผู้ใด
อืม
อยู่นะแต่ว่าสิ่งที่หมวดเจ้าเป็นเป็นมาตลอดนั่นแหละคือหมวดเจ้าเป็นหมอลำอยู่แล้ว
อืม
นะเพียงเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเฮาบ่สามารถที่สิบันดาลได้เฮาบ่สามารถที่สิเลือกได้เฮาบ่สามารถที่สิที่สิประกาศว่าเป็นนั่นเป็นนี่ได้แต่ในความเป็นจริงน่ะทุกคนมันสามารถมีมีตัวมีตนอยู่แล้วนะทุกคนที่ที่มามาหากันมื้อนี้เป็นเป็นเป็นศิลปินอยู่แล้วนะมื้อนี้ก็ถือว่าได้มาเยี่ยมมายามกันได้มาอ่าเริ่มต้นความเป็นสืบสานอีกที่หนึ่งหลังจากที่เฮาบ่ได้พ้อกันโดนนะ
ครับผม
ก็ขออวยพรให้ทุกๆคนเด้อลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนพี่น้องทุกๆคนที่มามื้อนี้ก็ขอให้ครูบาอาจารย์เพิ่นได้รับรู้นะเพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นรับรู้แล้วนะบูรพาจารย์เพิ่นรับรู้ได้เปิดทางได้เปิดแสงสว่างให้เพชรลำเพลินเพชรเม็ดนี้ให้มันมีแสงสว่างแพร่วพราวแวววาวเกิดก้องดังไกลไปทุกสารทิศไปทางใดให้มีคนต้อนรับไปทางใดก็ให้มีคนนิยมชมชอบนะให้เบิ่งให้แย่งกันสุผู้สุคนเด้อผู้ใหญ่บ้านกับผมก็บอกแล้วว่าวิธีการที่จะเอาคนอยู่บริหารพี่น้องนะหัวหน้าอดลูกน้องอิ่มอยู่ได้หัวหน้าอดลูกน้องอดเบิ่งที่ใจอ่าหัวหน้าอิ่มลูกน้องอดอยู่บ่ได้นี่เป็นหลักง่ายๆวิธีการมื้อนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จสุขุสุคนเด้อโด่งดังแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งต่อๆไปบ่ว่าสิเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าสาธุ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
สาธุสาธุสาธุเด้
ดังเด้อดังเด้อดังเด้ออย่าเด้อ
อเอา ฝากเนื้อฝากตัว
ดังดัง
เพชรลำเพลิน
ดังดัง
ทีมงานศิลปินสุขุสุคน
ปีนี้ละเพชรลำเพลินส่องแสง
เป็นลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์คือเก่านี่ล่ะถือว่าผู้ประสิทธิ์ประสาทให้ความรู้ทางด้าน
ดี
ลายดนตรีทางด้านเล่นดนตรีให้ความรู้หลายๆด้านอาจารย์ก็สุขภาพแข็งแรงตลอดไปเด้ออยู่ควบคู่กับพี่น้องชาวไทยนะครับตลอดไปพี่น้องทั่วโลกพู้นล่ะแล้วก็มื้อนี้ก็อาจารย์ซ้อก็ถือว่ามาสร้างงานนำกัน
ดีละ
พร้อมกับลูกชายพระเอกเต้ก็มานำมื้อนี้ครั้งแรก <laughs> สิฝากเป็นลูกศิษย์ลูกหาต่อไปพุ่นละมีโอกาสซิงเกิลต่อไปครับ
อืม เออเออดี ได้ ได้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 
นี่
มันก็ต้องสนับสนุนคนรุ่นใหม่
ครับผม
ถ้าบ่มีคนรุ่นใหม่สืบทอดไว้คนรุ่นเก่ามันก็เอาบ่อยู่ผมมันไปตามกาลเวลา
ครับผม ครับ
เป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะปีนี้ให้เป็นจังหน่อยมีสามก่อนเสา
ครับ
ค้ำไว้เจ้าของเป็นตัวตัวหลักอยู่แล้วผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวหลัก
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าให้ให้มีไม้ไม้อ่อนที่มาค้ำซอยไม้แก่นำ
ครับ
จักสองโตแล้วค่อยๆไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วมันสิอยู่ได้ซอยกันสู้นะสู้ผู้เดียวมันอยู่บ่ได้
ครับ
แม่นสิเก่งปานไหนไม้แก่มันก็หักได้เพราะมันผุ
อืม
มันต้องมีไม้น้อยที่กำลังแกร่งนี่ขึ้นมามาค้ำไว้นำพอไม้น้อยเขาใหญ่ขึ้นตลอดตลอดตลอดมันก็มันก็แข็งขึ้นแข็งขึ้นแต่ไม้ใหญ่อะแม่นสิแกร่งปานไหนมันก็มีผุเพราะมันมีหมอดลงหมอดลงหมอดลงเป็นเรื่องปกติธรรมชาติเอาธรรมชาติมาปฏิบัติใส่แล้วมันสิอยู่ได้นะอ่าเจริญสุขทุกคนเออ
โอ้สาธุโอ้ดีใจดีใจครับอาจารย์
เอาเอานี่ไปไหว้ข้างในเด้อ
ครับ
ไปไหว้ปู่ใหญ่ข้างใน
ไอ้มีโอกาสแล้วพี่เต้เข้าไปอาจารย์เฮาเฮา
ไปไปพอพระพิฆเนศ
นี่ ผู้นำผ้าอะไรนี่ละผู้สิผ้าโด่งผ้าดังไปนะ
ปู่พระพิฆเนศ
ดังนำกันนั่นล่ะ
อาจารย์ใหญ่เพิ่นก็ให้ไว้แล้วมาเข้ามาพี่เต้
ต่างคนต่างพากันนั่นล่ะ
มาลูกมาพ่อนี่สาธุสาธุเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนี่ล่ะสาธุเด้
เออ
อ
ลูกหลานมาอาศัย
ปู่ทุกองค์
<coughs> อาศัยบารมีอาศัยไฟเพิงเด้อ
โอ้ยน้องเต้
เจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุข
คนชิงลุกเลยเอาวางพร้อมกันเจ้าเป็นตัวแทนก็ได้
อ่าตัวแทนก็ได้ตัวแทนกันก็ได้
วางในพานเลย เอาพานเลย
แม่ทางพี้
เป็นเป็น
ทางพี้ก็มี
วางพาน
ข้างข้างนู้นด้วย
หลวงปู่พญานาค
สาธุสาธุ
มีมีหลายจุดไงแล้วก็เรา
เนี่ย
อ่าวะ
ก็ใช่ใช่ใช่
ข้างบนเนี่ยมือ
ใส่มือแล้วเนาะ
พระพิฆเนศ
ขอให้สำเร็จเด้อสมหมายใจปองพรภิรดีเพชรลำเพลิน
อืมไม่ได้
ซิงเกิลใหม่อ่าเพลงอัลบั้มใหม่ในมื้อนี้ละของอซเกษตรวิสัยเพชรลำเพลินนี่แหละ
คุณ
โดยดนตรีอาจารย์สวัสดิ์สารคามนะครับนี่มีโอกาสขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปเด้อบ้างจานนั้นโอเคเพิ่นบอกสาธุเด้อเพิ่นเป็นให้เป็นตัวแทน
ทั้งเทิง ทั้งเทิง
ที่เก็บ
อ่ะผู้ใดสูงก็เอามาเอาให้โด่งดังทั่วโลก
ดึงเบิ่งโอ้ย
ทั่วฟ้าเมืองไทยนั่นล่ะ
หัวกันแล้วอาจารย์นี่
ศิลปินทุกคนของเพชรลำเพลินหลักๆก็คือพรภิรดีนะครับขอพรขอบารมีแล้วสาธุสาธุสาธุเอาใส่เครื่องดนตรีอะไรอ่าวางเลยก็ได้วางผ่านเลยก็ได้ผ่านวางหันผ่านวางหันเลย
ถึงแล้ว วาง วางไม่ได้โอเคเอาไว้ข้างบนไว้ที่ที่เดิม
สุขความสำเร็จเด้อสาธุสาธุสาธุอ่ะอะไรล่ะ
เรียบร้อยโอ้ยน้ำตาสิไหล
เอาให้ตั้งใจให้มันได้นี่คือเม่นหลักในการใส่เพลงนี้ให้พี่น้องได้ไปนำเสนอได้อยังมวลซืนโฮเซลอย่างเต็มที่โอ้ดีใจ
ดีใจ ใช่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 
คุณเราเป็นเบิร์
เปิดประตูให้แหน่
ครับไล่เป็นเบิร์ คันมันคันบ่อยู่ใกล้ขอนแก่นมันเป็นจังหวัดแล้วชุมแพ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ชุมแพ
เราไปเข้าห้องน้ำ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม
โอเคครับ
อาจารย์ห้องน้ำทางไหนคะ
นี่นี่เอาไปเอาไปซ้ายมืออยู่หลังโรงรถน่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องอัดนะคะพี่น้องมื้อนี้นะคะ สิแล้วแล้ว
ให้พี่น้องได้ติดตามนะครับในขั้นตอนการทำงานต่อไปครับ นี่คือการเตรียมความพร้อมในการทำเพลงใหม่หรือซิงเกิลใหม่นะครับของพรภิรดีหัวหน้าผู้นำทีมงานของหมอลำเพชรลำเพลินในซีซั่นสามครับ
ซอย ซอยกันแชร์ซอยกันโปรโมทมันก็ได้หั่นตั่ว
นี่ครับ โดยท่านอ.สวัสดิ์สารคามนะครับอาจารย์ใหญ่
เพราะว่า
ครับผมขอบคุณครับ
คันมันคันมันโปรโมทซอยซอยกันร่วมกันตีแล้วกันนี่มันก็มันก็บ่บ่บ่โดนดอกสำคัญอยู่ที่เพลงนำถ้าของมันบ่แม่นไปไปตีทำไมมันก็บ่ไปเดะหมายถึงว่าคันเพลงคือโครงสร้างมันบ่ไปนี่มันแต่แต่ถ้าเพลงดีร้องดีหยังนี่แม่งไปง่ายดันไว้ก็บ่อยู่
อืม อืม
เออบาไว้ก็บ่อยู่คือบ้านเฮาเอิ้นว่าบาไว้ก็บ่อยู่
บาไว้ก็บ่อยู่เอ้า
เออ คันมันดีอีหลีนะคันมันสิแม่นนะ
สาธุสาธุ
คันมันสิแม่นคันมันสิได้จังหวะจะคนคนมันสิคนมันสิเกิดเนี่ยบาไว้ก็บ่อยู่มันถ้าคำโบราณเพิ่นว่าจั่งซั้นอีหลีคันคันมันถึงเวลา
เอา เตรียมตัวเด้อผู้ต่อไปอะ
อืม
<laughs> เอาพี่น้องครับติดตามตอนต่อไปครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ลองเบิ่งั
บช่วยๆกันครับ
ลองลองลองเสียงเบิ่ง